สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับด้าทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นะครับ นี่ครับวันนี้ผม อยู่ หน้าร้านนะครับล้อแม็กนะครับ ร้านดังเลยนะครับที่ ถนนเส้นสุขสวัสดิ์นะครับ ผมชื่อร้านทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ครับตัวนี้เป็นสาขาสุขสวัสดิ์64 ครับ ข้างในร้านนะครับ เป็นยังไงบ้างผมพาไปชมครับ นี่เลยครับผมเข้ามานะครับก็ เจอกับล้อแม็กเลยนะครับ มีเยอะมากครับ มีเยอะมากเลยนะครับ นี่ทางด้านนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับ จะเป็นลายล้อสไตล์ออฟโรดนะครับผม นี่มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ แบรนด์คอสมิกนะครับ นี่ออฟเซ็ตลึกๆแบบนี้ก็มีให้เลือกนะครับ ขอบ 16 นิ้ว ด้านล่างตัวนี้เป็นขอบ 17 นิ้ว 6 รูนะครับ เพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะครับ Innerline S1 จัดได้เลยครับ ขอบ 15 นิ้วครับ ตัวนี้เป็นเพลาลอยครับ สายบรรทุกหนักนี่ โอ้โห ตัวเลือกเพียบเลยนะครับ ขอบ 15 นะครับ ตัวนี้เป็นเพลาเดิมนะครับบรรทุกหนักจัดได้ครับ โซนนี้ก็จะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ 4 รู100และ 114 นะครับ ก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับ โอ้โห นี่ครับ แอบเห็น นี่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ล้อใช้รถฮุนไดอยู่นะครับล้อแม็ก นาย่าตัวนี้ครับใส่ได้เลยนะครับ ไม่ยื่นไม่ล้นขอบ 20 นิ้วครับ นี่ สีดำฉ่ำๆเลยดำเงาครับ สวยมาก ก็จะเป็นนาย่าพายนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 20 กว้าง 8 ครึ่งครับออฟเซ็ตจะอยู่ที่ 34 ครับ สวยๆเลย แล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็นล้อ สไตล์ออฟโรดนะครับ ขอบ 20 นิ้วครับ นี่มีทั้งดับนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยตระกูลเดวิลโอ้โหอลังการงานสร้าง ขอบ 20 สไตล์ racing ครับ VIP มีให้เลือกเยอะเลยนะ26 รู 139.7 นะครับ นี่ ยางก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ Nitto Goodyear นะครับ Cosmic ครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นพวกAT นะครับ275 60 20 ใครหาเบอร์นี้อยู่นี่จัดได้เลยครับ นี่ Cosmic Raptor RT ครับ33คูณ12.5 R18 นะครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น 33คูณ12.5 R22 โอ้โห สต็อกแน่นๆครับ ลายยางโหดๆ นี่ครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นโซนขอบ 18 นิ้วนะครับ สไตล์ออฟโรดนะครับ นี่ โอ้โห ตัวเลือกเยอะจริงๆครับ สีไทเทเนียม สีสันสวยงามเลยครับเพื่อนๆ นี่นอกจากล้อแม็กแล้วนะครับ จานเบรกปั๊มเบรกมีเหมือนกันครับ โอ้โห สวยจริงๆ ขอบ 18 สไตล์ racing นี่ โอ้โห อลังการครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ6รู139.7 นะครับ Cosmic Type R นะครับ RG06 นี่ครับสี Silver โอ้โหสีนี้หายากนะครับหายากเลยนี่ rare item เลยนะครับ ก็มาโดนกันได้นะครับ ก็ว่าง่ายเลยเป็นอาณาจักรล้อแม็กเลยนะครับนี่มีให้เลือกเยอะจริงๆครับตะการตามากขอบ18ก็ มาผมว่าจบแน่นอนนะครับนี่ตัวเลือกมีให้เลือกเยอะครับเวลาเราเลือกล้อแม็กเราอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กเราก็อยากจะดูร้านที่แบบว่ามีตัวเลือกเยอะๆนะครับแบบเนี้ยคือมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ยางนี่ มีทั้ง Cosmic นะครับ Nitto Toyo นะครับ Goodyear นี่ Goodlight ก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมมันต่อครับด้านในอันนี้เราแค่อยู่กันเปิดประตูเข้ามานี่คือเจอด่านแรกเลยนะครับก็มีให้เลือกเพียบเลย นี่เดี๋ยวผมพามาฝั่งนี้ก่อนละกัน นี่ครับ โซนเนี้ยจะเป็น6รู130ครับเพื่อนๆ6รู130มีรถอะไรบ้างนะครับในบ้านเราก็ MG Extender นะครับ MG Extender Toyota Majesty นะครับ All New Toyota Commuter ตัวใหม่ก็เป็น6รู130นะครับนี่ครับลายเนี้ยใส่ได้นะครับ Idela S1 6รู130ไม่ยื่นไม่ล้นครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น GTR Sport 2 นะครับผม XT006R นะครับตัวนี้ MG Extender ใส่ได้นะครับ6รู130หล่อเลยนะครับ นี่ลายสวยๆ สไตล์ VIP ครับ Naya Alpha 6 มีสี silver แล้วก็สีดำเงาครับฉ่ำๆเลย Cosmic Type R ครับจัดได้ครับ ตัวเลือกเยอะเลยนะครับก็ตัวนี้จะเป็นโซน6รู130ก็มีให้เลือกนะครับ แล้วก็มาโซนนี้นะครับจะเป็นขอบ18นิ้วตัวนี้จะเป็น5รู114.3นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Camry Accord ครับ Civic นะครับ Mitsubishi ก็จัดได้นะครับตัวนี้เป็นขอบ18กว้าง8นิ้ว8นิ้วครึ่งครับ9นิ้วอยู่ที่ลายล้อนะครับ5รู114.3นะครับ มีให้เลือกมากมายเลยโอ้โหอลังการมาก เมื่อกี้18กระบะว่าเยอะแล้วนี่เจอ18เก่งเยอะกว่าเลยครับ5รู สวยๆเลยตัวเลือกเยอะจริงๆนะครับก็คือว่าง่ายเข้ามาสาขานี้สาขาเดียวผมว่าจบเลยนะตัวเลือกเยอะจริงๆครับยางนี่ ยางก็มีให้เลือกหลายเบอร์นี่โอ้เซติโน่ครับ235 40 18ลายยางยอดนิยมนะครับเพื่อนๆสายซิ่งนี่ชอบมากเลยครับ ใช้แล้วบอกว่าหนึบนะครับ ยอมรับเลย นี่ครับโซนนี้ก็จะเป็นขอบ20ครับ Camry Accord ดิจัดได้นะครับขอบ20นิ้วโอ้ยสวยๆเหมือนกันครับเต็มๆซุ้มเลยพวกนี้ฮะ นี่ ตัวเลือกแบบ เยอะจริงๆเลย เมื่อกี้นะครับที่ผมพาไปชมเมื่อกี้จะเป็นด้านหน้าเนาะ6รู139.7นี่ด้านหลังโอ้โห นี่ฮะ โชว์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยมีทั้งนาย่าและคอสมิกเลย สวยๆเลยนี่ตัวนี้สวยมากเลยนาย่าอัลฟา T6 ครับลายล้อยอดนิยมครับ ตัวนี้เป็นขอบ20นะครับ กว้าง9ครึ่งออฟ0นี่ใส่กับยาง AT 265 50 20หล่อมากนะครับ นี่อัลฟา 6S นะครับ สีดำเงากระแสมาแรงมากครับ อารมณ์แบบเหมือนพวกล้อฟอสเลยดูแพงครับใส่ไปเนี่ยโอ้โหนี่ฮะ สวยงามจริงๆครับนาย่า ตัวเลือกเยอะครับลายล้อแบบสวยๆแปลกๆนะครับนี่ฮะ นาย่าวิกตอเรียนะครับ วิกเตอร์สีขาวขอบเงา แวบนิดนึงครับนี่ล้อโต ขอบ22นิ้วก็มีครับ XT 005 ฟัตต้าครับนี่ครับ XT FT 6S นะครับนี่22ขอบ21ก็มีครับผมนี่ครับเพื่อนๆขอบ21นะครับมีให้เลือกนะครับ6รู139.7นะครับ ก็เป็นแบรนด์คอสมิกนะครับนี่แบรนด์คอสมิกนะครับ มีนาย่านะครับ ขอบ21นิ้ว6รู139.7นะครับจัดได้เพื่อนๆนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมสินค้าราคาพิเศษนะครับขอบ17 4รูร้อยนะครับ ขอบ17 4รูร้อยนะครับนี่ล้อแม็กอย่างเดียว ชุดละ 12,000 บาทเท่านั้นครับโอ้โหมีให้เลือกเยอะเลยสินค้าราคาพิเศษ อันตัวนี้คือจะเป็นโซนสินค้าราคาพิเศษนะครับ แล้วก็มาโซนนี้จะเป็นขอบ15นิ้วครับ นี่รถเก๋งเล็กนะครับแจ๊สยาริสวีออสซิตี้มาสด้า2จัดได้เลยนะครับสวยๆทั้งนั้นครับล้อแม็กจะเป็นแบรนด์คอสมิกกับนาย่านะครับ ก็แน่นอนครับเป็นล้อรีดขยายน้ำหนักเบาครับสมรรถนะการขับขี่ดีขึ้นกว่าเดิมครับนอกจากความสวยงามแล้วคือเราก็ได้เรื่องของการขับขี่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่ แล้วก็ยางนี่ครับยางขอบ15 195 50 15นะครับ195 50ตัวนี้เป็นดูราพัทนะครับมีสติโน่นะครับคอสมิก185 55ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับ โซนยางขอบ15โอ้โห แน่นๆครับแน่นๆเลย ยางแรลลี่ก็มีนะครับ195 655นี่ครับเพื่อนๆที่ใช้ยางแรลลี่อยู่นะครับอยากจะได้ราคาพิเศษก็ ทักเข้ามาได้นะมีให้เลือกนะครับแล้วก็โซนนี้ที่อยู่หน้าผมตอนนี้เลยนะครับจะเป็นขอบ18ครับ6รู114.3ครับตัวนี้ก็แน่นอนครับ6รู114.3บ้านเราก็คงไม่พ้นกับนิสสันนาวาร่านิสสันเทอร่าครับ มีขอบ 18 นิ้วนะครับนี่ ทั้งหมดเนี่ยที่ผมให้ดูนี่คือจะเป็น 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วสวยๆเลยสไตล์ออฟโรดก็มีครับผมขอบ 20 นิ้วนี่ครับ สไตล์ luxury ครับสวยหรูก็มีเหมือนกันนะครับขอบ 20 นิ้วนี่ 18 นิ้วครับ ไทเทเนียมอย่างสวยเลย นี่ โซนนี้ก็จะเป็น Cosmic 5 รูนะครับตัวนี้จะเป็นล้อสีพิเศษครับกระบะตัวเตี้ยใส่ได้ครับ Toyota Revo นะครับจัดได้เลย Revo ตัวเตี้ยนะครับ Vigo ตัวเตี้ยครับ Mitsu Triton ตัวเตี้ยเนี่ย5 รูนะครับตัวนี้จะเป็นโซนสีพิเศษแล้วก็ฝั่งนี้ครับ นี่เดี๋ยวพามาชมตรงนี้ก่อน กระบะเตี้ยได้หมดเลยนะขอบ18 5 รูนอกจาก6 รูเมื่อกี้6 รูกระบะเตี้ย18รถเก๋งตัวนี้18 5 รูสเปคกระบะเตี้ยครับโอ้โหมีให้เลือกเยอะจริงๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ Cosmic ทั้งนั้นครับก็ตัว Cosmic นะครับ แบรนด์ล้อนะครับจะรับประกันโครงสร้าง6 ปีนะครับสี6 เดือนนะครับสีหลุดลอกล่อนภายใน6 เดือนคือเปลี่ยนวงใหม่ให้เลยครับ ล้อเหนียวแข็งแรงทนทานครับใช้งานได้ยาวนานแน่นอนตอบโจทย์แน่นอนครับนี่เลยตัวเลือกโอ้ผมชอบสีนี้มากเลยนะสวย สีดำ CNC ข้างกั้น เป็น anodize สีน้ำเงินนะครับดูแปลกตาดีรถเพื่อนๆถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยผมว่าใส่แล้วสวยแน่นอนครับ สี anodize ก็ยังมีครับโอ้โหสี anodize แจ่มๆเลย XT005R โมเดลเนี้ยครับนิยมมากเลยครับที่ต่างประเทศครับก็ จะเป็นสี เขาเรียกว่าสีอะไรตัวนี้สีแบบหน้ากึ่งสวยมาก anodize ครับสี anodize แล้วก็ตัวข้างก้านจะเป็นสี silver ครับ สวยจริงๆไม่เหมือนคนอื่นครับ เปลี่ยนทั้งทีเลือก Cosmic ครับจบแน่นอน นี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน อลังการมาก โอ้โหอุปอ c เซสซอรี่นะครับมี โช้คสปริงโหลดมี แล้วก็ ข้างหลังเลยฮะ นี่เลย อลังการ มากๆเลยครับยางเนี่ยดูยางโอ้โห มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆเลยครับสาขานี้สุขสวัสดิ์64ครับทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาสุขสวัสดิ์64ครับ นี่ ฟอร์ดก็รอมาเปลี่ยนยางนะครับนี่กำลังดูยางอยู่รอเปลี่ยนยางครับ โอ้ โซนให้บริการนะครับนี่ครับตั้งศูนย์นะครับผม นี่ ก็รองรับนะครับรับได้หลายคันเลยงานเยอะนี่ มาได้เลยครับ ได้ทั้งวันเลยแล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็นโซนด้านหลังเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็น พวกล้อมือสองมีให้เลือกเหมือนกันนะครับนี่ล้อแม็กมือสองครับ โอ้โห สภาพกิฟสวยมากล้อแม็กมือสอง นี่จะพามาดูนี่นิดนึงครับ โอ้ยสไตล์ล้อแม็กมือสองเพียบเลย นี่ครับ ก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้จะเป็น Cosmic Innerline S1 นะครับก็มีเหมือนกันนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนมือสองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นมือสองเหมือนกันครับล้อแม็กมีให้เลือกเยอะจริงๆนะครับ นี่ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 086-324-1528 นะครับ 086-325-5582 นะครับผมวันนี้ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ก็ต้อง ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจอยากจะได้ สินค้าตัวไหนราคาพิเศษก็ทักกันเข้ามาได้ครับผม ยินดีให้บริการครับ